สวัสดีครับ ผม A นะครับจาก EV Studio ครับ วันนี้เรามาดูรถดัดแปลงไฟฟ้าอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น SUV รุ่นใหญ่ Isuzu Trooper นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมนะครับ เราแปลงเป็นเกียร์ manual นะครับ เพื่อให้ทนกับแรงบิดมอเตอร์ได้นะครับ ตอนนี้ได้ทำการชนเกียร์เรียบร้อย แล้วประกอบเข้ารถแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบกันนะครับ ยังฝากผลงานด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณครับ
โอเคไปเลยลองดู on แล้วก็ตัว D ทดสอบคุณนะครับ รถ Isuzu Trooper ครับ วิ่งแล้วนิ่งแล้วเขาจะถ่ายนิดนึง นี่ เหยียบเลยเหยียบลองเหยียบดูแล้วก็เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์2ดูก็ได้ ครับ
ไล่เกียร์ไปเรื่อยๆ ดูไม้ด้วย
ไมค์ขึ้นนะ พี่ขอดูไมค์หน่อยนะครับตอนนี้ไมค์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ความเร็วประมาณ 40-50 โอเค เยี่ยมเปลี่ยนเกียร์3แล้วนะครับ เสียงนิ่มมากเลย เรียบร้อยนะครับคันนี้ Isuzu Trooper นะครับแปลงเป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นรถ EV เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ 100% แล้ว นะครับ ตัวนี้ตัวกล่อง control นะครับ ครับผมแล้วก็ตัว vacuum brake นะครับ ตัวปั๊ม power อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว แอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์12 โวลต์นะครับ ตัวนี้แอร์เย็นมากนะครับตัวนี้ข้างหน้าเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับเป็น storage ใหญ่เลยแล้วก็ DC to DC นะครับพร้อมระบบนะครับเพื่อคอยเช็คว่า DC ทำงานปกติไหมนะครับ โอเคพร้อมนี้หม้อน้ำนะครับพัดลม2ตัวนะครับ ตัวนี้ทำงานแล้วนะครับ โอเค ไฟ Isuzu Trooper ด้วยนะครับอันนี้ รถน่าจะเรียบร้อยดีแล้วครับ โอเคนี่เกียร์ถอยไฟถอยติดนะฮะ เห็นไฟนะครับ